นี่คือภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องครับที่จะเข้ามาใน week นี้ถือว่ากล้าหาญชาญชัยเอามากๆครับที่เอาตัวเองลงมาฟาดฟันกับขบวนบรรดาหนังใหญ่ๆที่จะทยอยเข้ามาแบบไม่หยุดครับเหมือนกับเขื่อนแตก No Hard Feeling สาวแซบแอ๊บมาอ่อย ดูจากชื่อแปลไทยแล้วก็เดาไม่ยากเลยใช่ไหมครับว่านี่คือภาพยนตร์แนวไหนดราม่า comedy จ๋าๆมาเลยครับไม่รู้ผมคิดไปเองไหมว่าหลังๆเนี่ยภาพยนตร์แนวนี้เข้าโรงน้อยมากครับถ้าเป็นหนังรักเนี่ยยังไงก็ต้องมีพล็อตล้ำๆสถานการณ์สุดประหลาดชูโรงเอาไว้ก่อนไม่ค่อยจะเห็นพล็อตแบบหนัง comedy ช่วงต้นปี 2000 ครับแบบหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ค่อยมีแล้วนะครับแล้ว No Hard Feeling เป็นยังไงเราจะมาว่ากันในคลิปนี้ครับขอเสริมข้อมูลเกี่ยวกับหนังนิดหน่อย No Hard Feeling เนี่ยเป็นภาพยนตร์ comedy ที่ใช้ทุนสูงมากๆครับตัวเลขชัดๆเนี่ยไม่แน่นอนครับอยู่ที่ประมาณ 45-70 ล้านเหรียญอาจจะฟังดูไม่เยอะแต่สำหรับแนวนี้แล้วเนี่ยมันเยอะมากๆครับส่วนหนึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะอาจจะเป็นเพราะว่านักแสดงอย่างเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์มาเล่นนำด้วยหรือเปล่าและที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือหนังเรื่องนี้ได้เรท R ด้วยนะครับจำกัดอายุผู้ชมเข้าไปอีกเรียกว่าอาจจะต้องลุ้นกันเหนื่อยครับในส่วนของรายได้ยังไงก็ลองฟังความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ก็แล้วกันแต่ก่อนอื่นครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง opuff กันก่อนเลย ตอนนี้เนี่ย opuff มีโปรโมชั่นใหม่แล้วก็เปิดตัวรสชาติใหม่ด้วยครับกับ opuff ซีเรียลผสมครีมคุกกี้รส double cookie and cream ครับอร่อยไปกับ opuff ซีเรียลผสมครีมช็อกโกแลตและคุกกี้ครีมพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มครับซื้อ 2 ชิ้นเหลือเพียง 15 บาทจากปกติ 20 บาทครับซื้อครบ 400 บาทก็สามารถแลกรับของพรีเมียมได้ด้วยยังไงรายละเอียดก็ดูที่ description ได้เลยนะครับ No Hard Feeling นั้นเล่าเรื่องราวของแมดดี้ครับสาวเปี่ยวตัวแม่ที่ผู้ชายในเมืองต่างก็รู้จักกันแม้จะอยู่ในวัยที่ต้องสร้างครอบครัวแล้วแต่เธอก็ยังไม่คิดจะผูกพันกับใครจริงๆจังๆมากนะครับแมดดี้ตอนนี้กำลังประสบปัญหาเรื่องเงินอย่างหนักบ้านของเธอเนี่ยไม่ได้จ่ายภาษีครับรถก็กำลังถูกยึดทำให้เธอที่ปกติแล้วขับ Uber ต้องสูญเสียรายได้ไปแมดดี้เคว้งอยู่พักใหญ่จนกระทั่งไปเจอประกาศงานสุดประหลาดรับสมัครสาวแซ่บที่จะช่วยให้ลูกชายของพวกเขานั้นโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ถ้าทำได้ก็รับเอารถคลาสสิกสุดหรูไปเลยแมดดี้แทบไม่เชื่อสายตาแต่ก็ต้องลองสมัครดูครับปรากฏว่ามันเป็นงานจริงๆครอบครัวเศรษฐีบ้านเบเกอร์ครับต้องการให้ลูกชายสุดเนิร์ดของพวกเขาได้รู้จักการเข้าสังคมความเป็นชายแท้บ้างครับแน่นอนก็รวมไปถึงประสบการณ์ครั้งแรกของเขาด้วยนะครับทุกอย่างต้องเกิดขึ้นแบบเป็นความลับและเป็นธรรมชาติมากที่สุดแมดดี้ก็ลูบปากครับด้วยประสบการณ์อันโชกโชนของเธองานกินเด็กครั้งนี้มั่นใจได้ว่าเป็นเรื่องหมูๆแน่นอนแต่เมื่อเจอเข้ากับหนุ่มน้อยเพอร์ซี่ความคิดของเธอก็เปลี่ยนไปครับลูกคุณหนูบ้านเบเกอร์นั้นเนิร์ดและเป็นสุภาพบุรุษชนิดที่เรียกว่าผ้าขาวยังต้องอายภารกิจเปิดบริสุทธิ์ครั้งนี้ดูท่าจะไม่ง่ายแล้วเรื่องราวระหว่างสาวแซ่บและหนุ่มเนิร์ดครั้งนี้จะเป็นยังไงติดตามได้ใน No Hard Feeling ครับ ถ้าว่ากันตามตรงครับหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่สนุกใช้ได้ ตลกในระดับดี ดราม่าพอจุกๆ ทุกอย่างก็พอหอมปากหอมคอ ตามสมัยนิยมที่แนว romantic comedy มักจะเป็นกันครับ จะเรียกว่าเป็นหนังทั่วไปก็ยังได้ แต่ระหว่างที่ดูเนี่ยผมรู้สึกว่า No Hard Feeling นั้นมันเปี่ยมเสน่ห์และก็มีบางอย่างที่ดึงดูดสายตาเราทำให้เราเนี่ยอยากดูหนังต่อไปเรื่อยๆครับ ส่วนแรกแน่นอนว่าคงต้องพูดถึงพล็อตครับ หนังไม่ได้รีบร้อนโยนเราเข้าสู่สถานการณ์เด็ดของเรื่องแต่อย่างใด แต่ค่อยๆปูที่มาของตัวละครแมดดี้ที่เป็นแกนหลักของหนังก่อน ให้เราได้รู้จักเธอในทุกแง่มุมครับ แง่แซบที่คนภายนอกมอง กับแง่ตัวตนจริงๆของเธอ ผมเนี่ยชอบทั้งสองด้านที่มันแตกต่างกันบ้าง แต่ไม่ได้สุดโต่งถึงขนาดที่ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเธอก็ไม่ใช่คนแบบที่พวกแกคิดนะ คือมันไม่ใช่แบบนั้นครับแมดดี้เนี่ยก็เป็นสาวแซบรักสนุกจริง ๆ แต่นั่นก็ไม่ใช่ทุกด้านของเธอครับ เรื่องราวของแมดดี้เนี่ยถูกเสิร์ฟมาพอหอมปากหอมคอครับ มันยังเหลือเว้นว่างไว้ให้ตัวละครอีกขั้วอย่างเพอร์ซี่มาหาคำตอบครับ การพบกันของสาวแซบและหนุ่มเนิร์ดนี่แหละคือไฮไลท์ มันให้ feel เกมต่อสู้ไล่จับเวอร์ชัน comedy เหมือนกันครับ แมดดี้เนี่ยก็มีกลเม็ดที่จะพิชิตความซิงของอีกฝ่ายแบบหามๆส่วนหนุ่มเนิร์ดเนี่ยก็พยายามเอาตัวรอดไปได้แบบเก้อเก้อเขินๆครับ ดูแล้วก็เพลินไปได้ทั้งเรื่อง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเต็มไปด้วย dialogue แล้วก็มุกแบบ 18 บวกครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าถามกันจริงๆครับผมก็คิดว่ามันไม่ได้รุนแรงหรือว่ามันก็ไม่ได้จังไรขนาดนั้น แต่ถ้าถามว่ามีฉากโจ๋งครึ่มไหมโอ้โห มีแน่นอนครับ มาในรูปแบบที่ไม่คาดฝันด้วย ผมดูฉากริมทะเลแล้วก็ค่อนข้างเหวอพอสมควร ไม่คิดว่าจะมาแนวนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนที่คาดหวังว่าหนังเกี่ยวกับการเปิดซิงจะเน้นไปที่ฉากอย่างว่าแล้วก็อาจจะไม่สมหวังเท่าไหร่ครับ หนังเน้นหนักไปที่ความสัมพันธ์ การเติบโตแล้วก็การเปิดใจให้กันและกันมากกว่า มีโมเมนต์น่ารักน่ารักชวนเขินเพียบครับ หนังหนัก part โรแมนติกค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แล้วก็เข้มข้นขึ้นไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงท้ายๆเรื่องครับ ต่อมาเนี่ยขอพูดถึงนักแสดงกันบ้าง นี่คือผลงานของเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ที่ผมชอบที่สุดในช่วงหลังๆแล้วครับ เอาจริงๆเนี่ยอาจจะในรอบ 10 ปีเลยก็ได้ หลังจาก Silver Lining Playbook หรือว่า American Hustle ครับ ดูเหมือนว่าเธอจะงงๆอยู่พักใหญ่ ยิ่งกับบทใหญ่ในหนังอย่าง Hunger Game หรือว่า X-Men เนี่ย พักหลังๆที่ดูเนี่ยก็จะเห็นเลยครับว่าเธอหมดไฟไปแล้วอย่างเห็นได้ชัด พอมาใน No Hard Feeling เนี่ยเธอโดดเด่นขึ้นมากครับ ชนิดที่ว่ามันคงจะจืดชืดไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าเจนนิเฟอร์ไม่ได้มารับบทแมดดี้นี้ เธอเล่นเป็นตัวละครแซบๆได้อย่างถึงพริกถึงขิงมากๆ ตัวละครนี้เนี่ยไม่ได้แซบอย่างเดียวนะครับ ยังมีความเป๋อเป๋อเปิ่นๆด้วย บางครั้งก็ซีเรียสสู้ชีวิตเหลือเกิน ซึ่งความหลากหลายทางอารมณ์นี้ก็เป็นปกติอยู่แล้วของมนุษย์ครับ เจนนิเฟอร์เนี่ยฉายมันออกมาได้อย่างสมบูรณ์สมกับเป็นเจ้าของรางวัลออสการ์จริงๆ คู่ของเธอในเรื่องอย่างแอนดริวบาร์ตเฟลแมนพ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าเนิร์ดเนี่ยเราเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นเขามาจากเรื่องไหนเลยครับเพราะเขาเป็นนักแสดงใหม่ ที่จริงๆแล้วเนี่ยกำลังจะเข้าเรียนในมหาลัยฮาร์วาร์ดด้วยนะครับแต่ว่าตัดสินใจมารับหนังเรื่องนี้ก่อน ก็ต้องบอกตรงๆว่า cast มาได้ตรงบทจริงๆครับแค่เดินมาเนี่ยก็รับรู้ได้ถึงความเนิร์ดแล้วครับแต่เป็นความเนิร์ดแบบเห็นแล้วน่าเอ็นดู มั่นใจว่าต้องมีคนชอบแนวนี้แน่ๆยังไงก็ลองไปดูก็แล้วกันครับ ต้องบอกว่ามันเป็นหนังที่มีพล็อตที่น่าสนใจ แต่ว่าการดำเนินเรื่องต่างๆรวมถึงฉากเนี่ยไม่ได้ว้าวแบบจัดจ้าน แต่ว่านักแสดงนั้นปรุงรสออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนสนใจหรือเปล่าสำหรับหนังเรื่องนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการหัวเราะแบบดังๆในโรงอยากขำไปกับมุกสัปดนเคล้าดราม่านิดหน่อย No Hard Feeling เรื่องนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยครับ เป็นหนังที่ตลกที่สุดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เอาจริงๆแล้วหลังๆหนังส่วนใหญ่มันไม่ค่อยตลกก็เลยไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า 7 เต็ม 10 จากmheemovieครับ ใครเบื่อ CG เบื่อคนตีกันไปครับ แม้ว่าจะชื่อ No Hard Feeling แต่ดูจบแล้วเนี่ยได้ feeling บางอย่างออกมาอย่างแน่นอนครับ รอบหนังเนี่ยก็น่าจะหมดเร็วๆนี้ยังไงก็ต้องรีบไปดูกันหน่อยแล้วกันครับ อย่างที่บอกทุกครั้งครับว่า 10 ปากว่านั้นไม่เท่าตาเห็น สาวแซบอย่างแมดดี้จะปลุกความบันเทิงในตัวคุณให้ลุกขึ้นมาได้หรือเปล่า ติดตามได้ใน No Hard Feeling สาวแซบแอ๊บมาอ่อยฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ